วีดาสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรสวนพ่อนะครับผมยังอยู่ดีมีสุขกันหรือเปล่าช่วงโควิดแบบนี้ อาจจะสงสัยผมหายไปไหนตั้งนาน ยังอยู่นะครับผมยังไม่ได้เป็นอะไรแต่ก็ โลดาวนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยทำคลิปนะครับ มีดก็ไม่ได้ออกนะครับ ผมยังอยู่ในสวนนะครับเป็นสวนทุเรียนนะครับ เป็นช่วงหน้าทุเรียน <coughs> มาดูนะครับ เมื่อกี้เป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่พาไปส่องครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทุเรียนกำลังออกยอดนะครับ ผม นี่เป็นชมพูทับทิมจันทร์นะครับ อยู่ในสวนนะครับผม นี่ก็หมอนทองนะครับผม ถ้าพี่น้องติดตามผมตั้งแต่แรก ๆนะครับ อาจจะได้เห็นนะครับผมต้นนี้นะครับ ใกล้จะเป็นลูกแล้วครับผมก็ประมาณ3 ปีกว่าๆนะครับผม นี่นะฮะพามาชมกันนะครับผม โอเคนะฮะ กิ่งเริ่มขาวนะครับผมเริ่มขึ้นฝ้านะครับผม แสดงว่ากิ่งเริ่มแก่นะครับผมคนก็เช่นกันนะครับ ถ้าขึ้นฝ้าก็เริ่มแก่แล้วนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับหยอกหยอกหยอก นี่นะฮะ ปีหน้าน่าจะได้เห็นผลนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เล่นสูตรปุ๋ยให้ดูนะครับผมการเร่งดอกเปิดตาดอกให้กับทุเรียนนะครับผม แต่ก็ต้องขอทดลองก่อนนะครับผมเพราะผมก็ห่างหายกับการทำทุเรียน นอกฤดูมาเนิ่นนานนะครับผม นี่นะฮะเพราะว่าช่วงก่อนโน้นผมใช้เป็นสารนะครับผมแต่รอบนี้ผมจะใช้ปุ๋ยอันนี้เป็นมูซันคิงนะครับผม ไม่รู้เป็นไรครับกิ่งกระโดงไม่มีครับ ทุกต้นเลยที่ปลูกนะครับผม อันนี้เป็นขนุน2 ปีนะครับผมทางร้านเขาบอกว่า2 ปี แต่ทางผมบอกเลย6 เดือนนะครับผมปลูกปั๊บเป็นปุ๊บนะครับผม6 เดือนนะครับ นี่เก็บกินไปหลายผลแล้วนะครับผมหลายลูกแล้วนะครับ อันนี้ที่เหลือมันก็อย่างนี้นะฮะ คือปล่อยธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ห่อไม่ได้คุมอะไรนะผมอาจจะมีหนอนบ้างนี่นะฮะอันนี้เป็นหนอน ได้ผิวแล้วโดนฝนตกแล้วมันก็เน่าเข้าไปนิดนึงนะฮะ ช่างมันครับผมเราปล่อยกินธรรมชาติปล่อยเซอร์นะผมไม่ได้ห่อนะครับผม จริงๆแล้วมันก็ห่อได้นะครับ ใช้ทางมะพร้าวมาสานแล้วก็ห่อไว้นะครับผมคล้ายๆกับผลจำปานะครับผมวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับก็มาเสริมนะครับ เป็นทุเรียนต้นนี้นะผมมันก็โดนปุ๋ยมาเนิ่นนานมากนะครับผมกว่ามันจะฟื้นนะครับกว่ามันจะเริ่มแตกยอดนะครับผมนี่นะฮะ เมื่อมันฟื้นผมก็ทำการเสริมรากนะครับผม ต้นทุเรียนต้นใหญ่นะครับผม <coughs> มันโดนปุ๋ยมานานนะครับผมไม่กล้าเสริมมันสักเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวขอจัดฉากแป๊บนึงนะครับผม ตั้งขาตั้งกล้องดีๆก่อนนะครับผม ขอเซตขาตั้งกล้องสักครู่หนึ่งนะครับผมระหว่างนี้ก็คุยเล่นกันไปก่อนนะครับผม ก็หลายๆท่านอาจมาทักมาถามนะครับ มีดมีไหมนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำนะครับผมตอนนี้ผมกำลัง โลดาวนะครับผม คือถ้าเป็น ไฟก็ช่วงนี้เริ่มมอดลงนะครับผมไม่มีไฟทำนะครับผมเพราะว่า เป็นช่วงโควิดก็ไปลงตีเหล็กไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีดของคน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ เฮียหรือของใครสักคนเนี่ยครับเป็นมีดเดินป่านะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ผมยังไม่ได้ประกอบต่อนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากทำด้ามไปแล้วนะครับพอทำฝักปั๊บแล้วเรียบร้อยครับฝักแตกนะครับผม แล้วก็สังเกตดูเหมือนจะมีรอยร้าวยังไม่ได้ไปเคลมมีดนะครับผม เพราะว่าผมได้เอาทำการทดลองก่อนนะครับผมมีดก่อนจะส่งนะครับต้องใช้งานก่อนแล้วก็ ตัวใบมีดนะครับผมมันมีรอยร้าวผมยังไม่ไปเคลมกับ โรงตีเหล็กนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ยัง ไม่ได้ ทำการเคลมเพราะข้ามจังหวัดไม่ได้นะครับผม <coughs> โรงตีเหล็กกับผมอยู่คนละจังหวัดนะครับผม ผมอยู่ชุมพรนะครับพี่น้องหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมอยู่จังหวัดชุมพรนะครับผมแต่โรงตีเหล็กอยู่สุราษฎร์นะผมอยู่ต่อเขตกันนะครับผมกับที่ผมอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปเคลมมีดนะครับผมมันมีรอยร้าวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ยังไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบนะครับผมแต่ว่าทีมงานบอกมาแล้วนะครับว่า ทางลูกค้าทักมานะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้แจ้งมาในแชทนะครับผมก็เลยแจ้งผ่านคลิปนี้กันเลยนะครับ ในกล้องน่าจะชัดอยู่นะครับผมขอดูก่อนนะครับโอเคนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสโลว์ดาวน์นะครับผม อีกหน่อยนะครับผมจะทำให้ จังหวัดเปิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้เขาเปิดข้ามจังหวัดก่อนนะครับผมค่อยไป สั่งของมาเพิ่มนะผมจากโรงตีเหล็กนะผมช่วงนี้มีดก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมค้างสต็อก แม้แต่ตัวมีดนะครับผม ก็ไม่เหลือนะครับ ก็ อาจจะขัดใจท่านผู้ชมนะครับผมอันนี้เป็นมีดตัวเก่านะครับถ้าว่าใครได้ดูนะครับคลิปแรกๆนะครับอันนี้เป็นมีดสเตนเลสครับของ เป็นผลงานของน้าชายของผมเองนะครับผมเอามาใช้นะครับผม เป็นใบมีดที่ใช้ตัดทุเรียนนะครับผมเอามาเสริมรากก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะมันบางนะครับผมคมมันอาจจะพลิ้วได้นะครับผม แต่ก็ความคมก็ระดับหนึ่งนะครับผม เอามาใช้แก้ขัดก่อนนะครับเพราะผมไม่มีมีดใช้แล้วเหมือนกันนะครับผม ปล่อยไปหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือมีดที่มีตำหนิอยู่ประมาณ3เล่มนะครับผมที่ยัง ค้างคาใจอยู่นะครับว่าจะเอามาแจกดีหรือว่าจะเอา มาขายตัดราคาทิ้งไปเลยนะครับผมไม่เอาค่า แรงนะผมเอาแต่ค่าอุปกรณ์ <coughs> กับค่าตัวมีดนะครับผมก็อยากให้ผมแจกหรือยังไงนะครับผมให้ท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์กันดีกว่านะครับผม มีอยู่3เล่มนะครับมันเป็นตำหนินะครับผมมันไม่ใช่ตำหนิที่ตัวมีดนะครับเป็นตำหนิที่ด้ามกับฝักนะครับผมมันไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากการประกอบช่วงนั้นก็ ทำออกมาหลายเล่มนะครับผม รายละเอียดคือเก็บ ไม่ครบทุกเล่มนะครับผม ก็ ตัวมีดเป็นมีดตีนะครับผมจริงๆแล้วมีดตีก็ราคาอยู่ที่ 500-600อยู่นะครับผมตัวนั้น แต่ว่า ใช้เป็น ไม้สักนะครับผมแต่ตอนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ560นะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเอามาแจกนะครับผมให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์นะครับผมว่าจะให้จัดกิจกรรมแจก หรือจะเอามาขายตัดราคาดีนะครับผมสำหรับ FC นะครับผมขอตามใจ FC ดีกว่านะครับผม มีอยู่3เล่มนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมในสต็อกเป็นมีดที่ค้างอยู่นะครับผม ที่ว่ามันมีตำหนินะครับผมก็ไม่พอใจจะขายเต็มราคาหรอกครับเพราะว่า ขนาดตัวผมยังขัดใจครับผม ไปขายลูกค้าเต็มราคามันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เอาละครับเอามีดตัดทุเรียนมาปาดเสริมรากนะครับผม อันนี้ <coughs> ผมก็อยากถามความเห็นจาก FC นะผมว่า ผมจะทำมีด ออกขายนะผมแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะทำเป็นมีดอะไรนะครับผมระหว่าง มีดที่เอาไว้ติดรถนะผมเป็นมีดขวานนะครับผมกับ มีดเดินป่านะครับผม เดี๋ยวจะเป็นมีดพกดีนะครับแต่ความคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นมีดขวานนะครับผม มา ปล่อยให้ FC ได้ซื้อกันไปนะผม ก็ที่ผมไปเช็คราคาจาก กลุ่มต่างๆครับที่เขาเล่นขวานนะผมก็ ไปดูราคามาแต่ผมก็ยังไม่ได้ติดต่อไปทางโรงตีเหล็กขาประจำของผมนะครับว่าหัวละเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ ตัวขวานนะครับ แต่ว่าที่ผมไปดูตามท้องตลาดตอนนี้ที่ขวานที่ผมไปดูมาก็อยู่ที่ประมาณ650 บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับผมแต่ก็ ยังไม่ได้สั่งทางโรงตีเหล็กนะครับผมเพราะว่านั่นคือเป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับผม เป็นขวาน <coughs> ถ้าว่าเรียกภาษาวัยรุ่นก็น่าจะเป็นขวานซิ่งนะครับผม คือเป็นขวานแต่งที่เอาไว้ ความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับผม ก็ ผมว่าจะมาทำแล้วก็ พี่น้องคนไหนสนใจให้สั่งซื้อสั่งทำได้นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะมีสินค้าในเร็วๆนี้นะครับผม ชุบ เคนะครับผม อันนี้เป็นหมอนทองนะครับสำหรับต้นนี้นะครับหลายๆท่านก็ถามมานะครับผม <coughs> ว่าทางผม ขอนึกคำถามแป๊บนึงนะครับผมจำไม่ได้นะ FC เม้นมานะครับผมอ๋อ <coughs> ว่าเสริมรากนะผมเสริมช่วงไหนนะผมก็ได้ตอบไปว่าปลายฝนต้นหนาวนะผม ปลายฝนต้นหนาวเขาก็บอกว่าให้ตอบมาชัดๆเลยครับว่าเดือนอะไรนะผมมันจริงๆแล้วมันตอบไม่ได้นะว่าเป็นเดือนอะไรเพราะว่าแต่ละภาคมันไม่เหมือนกันนะผมสำหรับภาคใต้ปลายฝนต้นหนาวก็ น่าจะอยู่ช่วง ก่อนเดือนพฤศจิกนะครับผม คือช่วงที่ฝนเริ่มแล้งนะครับเริ่มไม่มีฝนนะครับอากาศเริ่มหนาวแล้วครับนั่นคือปลายฝนต้นหนาวนะครับเราเมคไม่ได้ว่าแต่ละปีมันฝนตกไม่เหมือนกันนะครับพายุเข้าพายุไม่เข้านะครับผม เราอย่าไปเมคอย่างนั้นดีกว่านะครับว่าเป็นเดือนอะไรนะครับผมให้ดูช่วงว่าฝนตกไหม ถ้าฝนไม่ตกเราก็ทำการเสริมรากได้นะครับผม นี่นะฮะก็ ตามนั้นนะครับ พูดยากนะครับผมก็หลายๆคนก็ถามมาหลายคำถาม ผมก็พยายามตอบในคอมเมนต์นะผมแต่ส่วนคำถามไหนน่าสนใจผมก็จะมาตอบกันในคลิปนะครับผม ก็ สำหรับคนที่ถามมาว่า มียอดทุเรียนขายไหมนะครับผม ยอดทุเรียนนะครับผมไม่มีขายนะครับผมไม่ได้ขายยอดทุเรียนนะครับ มีคอมเมนต์ถามว่ามียอดทุเรียนขายไหมนะครับผมยอดทุเรียนปกติแล้วถ้าว่าเรา ต้องการจะใช้ยอดเยอะๆนะครับผม เราควรจะหาสวนทุเรียนใกล้เคียงนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับตัด เอามาเสียบยอดอย่าให้เกิน48 ชั่วโมงนะครับผม48 ชั่วโมงนี่คือคนที่เก็บรักษายอดทุเรียนเป็นแล้วนะครับ คือนั่นคือคนที่เก็บ รักษาเป็นนะครับผมการเก็บรักษายอดทุเรียนนะครับให้ใช้ ใบตองนะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของผมเองนะครับผมหลายท่านอื่นอาจจะเก็บไม่เหมือนกันนะครับใช้เป็นใบตองนะครับห่อยอดทุเรียนไว้นะครับเราแต่งใบทิ้งนะครับผม แล้วก็ใช้เป็น ใบตองมาห่อไว้นะครับผมแล้วก็ใส่ในกระติกน้ำแข็งนะครับกระติกที่ว่าเขาใช้ใส่น้ำแข็งนะครับผมไม่ต้องใส่น้ำแข็งไม่ต้องแช่เย็นนะครับผม เราใส่ไว้ในกระติกนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับผมแล้วใบตองมันก็จะรักษาความชื้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม มันก็จะ <coughs> เอามาใช้เสียบยอดได้ แบบที่ว่าคุณภาพก็ไม่ได้ด้อยลงไปเท่าไหร่นะครับผม นี่คือวิธีการเก็บรักษายอดทุเรียนยอดพันธุ์นะผมให้ดีคืออย่าให้เกิน48 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็หลายๆท่านอาจจะ อยู่ไกลอาจจะเก็บจริงๆมัน ไม่เมคนะเอาจริงๆนี่คือการพูดคุยนะครับหลายท่านอาจจะบ่นนะครับรำคาญนะครับผมบ่นอะไรเยอะแยะนะครับผม <coughs> แต่นี่คือความรู้นะครับผมที่ว่าผมเอามาให้กันนะครับ ก็จริงๆมันก็น่าจะเก็บได้อยู่ประมาณ เกือบสัปดาห์นะครับผมถ้าว่าเก็บดีๆห่อใบตองหนาๆนะครับผมแล้วก็ใส่กระติกน้ำแข็งที่รักษาอุณหภูมิได้ดีนะครับผม น่าจะเกือบสัปดาห์อยู่นะครับเพราะว่า อันนี้มันเป็นความรู้ที่ได้มาจากตอน ติดตายางนะผมปาดตายางใส่ในใบตองแล้วก็ เก็บไว้ในกระติกมันได้อยู่ประมาณ3 วัน 2 คืนนะผมโดยที่ว่า ตายางไม่เหี่ยวนะผม แล้วก็ สามารถเก็บไว้รักษาความสดของตายางได้นะผม อันนี้คือความรู้ที่ผมใช้ในการติดตายางแล้วก็เอามา ปรับใช้กับทุเรียนนะครับ ส่วนคำถามนะครับหลายๆท่าน อาจจะสงสัยนะครับผมว่าราคามีดผมตั้งยังไงนะครับผม สิ่งแรกนะครับผม <coughs> มีคนคอมเมนต์มาถาม FC ถามว่าเอ้ยทำไมตั้ง 1,500 นะครับอันนั้นคือราคามีดที่ว่า ใช้เป็นไม้พิเศษนะครับผมไม้ที่ต้องสั่งซื้อมาอีกทีนะครับผมไม้ที่สั่งซื้อนี่คือผมจะสั่งซื้อผ่านเฟซบุ๊กหรือไม่ก็ Lazada มานะครับผมเป็นไม้ที่บ้านผมไม่มีนะครับ ที่หาได้ยากนะครับผม ก็เฉพาะตัวไม้ก็ 300-400 แล้วนะครับผมสำหรับท่อนหนึ่งนะครับถ้าว่าอยากรู้ว่าจริงไม่จริงก็เข้าไปหา search ดูใน Lazada นะครับผม search ดูใน Facebook ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวมีดนะครับผม ส่วนมากนะครับตัวมีดจะอยู่ ประมาณ200 กว่าบาทจนถึง 600นะครับผมที่ผมสั่งมานะครับ แต่ว่าที่ผมเอามาให้ FC ได้ใช้กันในช่องนะครับผมที่สั่งซื้อต่อจากผมไปนะครับผม ส่วนมากตัวมีดก็จะอยู่ที่ประมาณ250ถึง300นะครับ อันนี้คือมีดที่ผมเอามาปล่อยกันในช่องนะครับผม ส่วนมีดที่ว่าผมใช้อยู่ตลอดนะครับผมเป็นมีด เล็บเหี่ยวนะครับตัวที่ผมใช้ตัวนั้นที่ผมบอกว่าราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับตัวนั้นมีดตัวนั้นผมสั่งมาจากโรงตีเหล็กนะครับผม อยู่ที่ราคาประมาณถ้าจำไม่ผิด500 กว่าบาทหรือ600นี่แหละครับถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าตัวนั้นมันเป็น มีดตีแล้วก็เก็บทรงเล็บเหี่ยวเป็น เหล็กทั้งเล่มนะครับผมแล้วก็มา ใส่ด้ามนะครับผมตั้งแต่ปลายเล็บจนถึง มือจับจนเป็นห่วงไปถึงห่วงที่ว่าสามารถใส่นิ้วล็อกไว้ได้นะครับเวลาปีนต้นทุเรียนมันจะ คล่องตัวกว่านะครับผมตัวนั้นผมสั่งมานะครับ <coughs> เป็นสั่งตีพิเศษนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหล็ก 60S อะไรสักอย่างเนี่ยครับผม เป็นเหล็กพิเศษนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ใบกบนะครับ ผม ว่าอยากจะลองเล่นใบกบนะครับผมแต่สู้ราคาไม่ไหวนะครับผม ไปเช็คดูแล้วราคาเกือบเกือบ800นะครับผมถ้าเป็นใบกบทั้งเล่มนะครับผมเท่าแต่ตัวมีดนะครับผมผมก็เลยสั่งแค่เหล็กธรรมดา S อะไรสักอย่างเนี่ยครับผม ก็สั่งมาใช้นะครับผมแล้วก็ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจผมก็จะปล่อยไปสั่งแล้วก็มาทำปล่อยให้หรือจะสั่งเท่าแต่ตัวมีดก็ได้นะครับผม ก็ราคายืนอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาท600นี่แหละครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมต้องไปเช็คอีกทีนึงนะครับผม เพราะนานแล้วนะครับเล่มนั้นผมใช้มาประมาณ ปีกว่า2ปีแล้วนะครับผม ก็ใช้ตัดทุเรียนได้ดีมากนะครับผมเล่มนั้นผมก็เอาติดรถไว้ตลอดนะครับเผื่อบางทีไปแวะ คนบ้านคนรู้จักที่ว่าเขาทำสวนทุเรียนแล้วก็ให้เช็คทุเรียนให้อะไรนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทุเรียนนะครับผม ก็เอาใส่ติดรถไว้นะครับไม่ได้เอาออกมานะครับผม ส่วนโปรเจกต์ใหม่ที่ผมจะทำมีดก็น่าจะเป็นมีดขวานนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวรอดู FC ก่อนนะครับผมว่า จะว่ากันยังไงนะผมเพราะผมอยู่ได้กับ FC นะครับทุกๆท่านกำลังใจนะครับผม <coughs> แต่ผมว่าจะสั่งขวานมาทำก่อนนะครับแล้วก็จะเอาใส่ไว้ในรถนะครับผมเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเข้าป่านะครับผม เพราะว่ารถ ไปเข้าป่าเข้าอะไรนะครับเกิดว่า กิ่งไม้ต้นไม้ล้มลงมาขวางทางได้เอาไว้สับ ไว้ตัดนะครับผม ส่วนมีดเดินป่าที่สั่งไว้ก็อย่างที่บอกนะครับผมมันมีรอยร้าวนะครับผมแล้วก็ ไม้ที่เอามาทำฝักนะครับแตกนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมกำลังสั่งไม้มาเปลี่ยนนะครับผมต้องรอก่อนนะครับผม รอหน่อยนะครับผม ไม่นานเกินรอนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับในความไม่สะดวกนะครับผม โอเคนะครับผม ก็เป็นการเสริมรากนะครับผม ทุเรียนหมอนทองที่โดนปุ๋ยนะครับผมเว้นไว้นานแล้วนะครับต้นนี้นะครับผม เดี๋ยวขอ เก็บ ด้านล่างกันเลื่อนนิดนึงนะครับผม กันเลื่อนกันรูด กันหลุดนะครับผม ปลาลมพัดนะครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดคุยนะครับผมเดี๋ยวก็มีคลิปต่อๆเลยนะครับผมอัพกันยาวๆนะครับผมช่วงนี้ก็ เสริมรากทุเรียนนะครับฝนเริ่มแรงแล้วนะครับผม <coughs> ภาคใต้นะครับ แต่ก็เห็นว่าประกาศพายุเข้าก็ไม่รู้วันไหนนะครับผม ก็มาเสริม รากทุเรียนนะครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับช่วงโลดาวนะครับผม เงียบๆไปก็ขออภัยนะครับผม19 นาทีไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม <coughs> อันนี้ก็ ทำการตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวส่องขึ้นไปให้ดูนะครับผม ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับผม ตัดยอดเรียบร้อยนะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มมีนะครับนี่นะฮะ เพลี้ยแป้งนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการเคลียร์เพลี้ยนะครับผม อันนี้ก็จะใช้เป็นสูตรน้ำหมักนะครับผมจะสั่งน้ำหมักมาฉีดกำจัดเพลี้ยนะครับผมเป็น น้ำส้มควันไม้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สั่งมานะครับผม เป็นโรงเผาถ่านใกล้ๆบ้านนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ทางเกษตรสวนพ่อนะครับผมต้อง ลากันไปก่อนนะครับผมก็ EP หน้านะครับมาเสริมรากกันต่อนะครับมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมสำหรับ EP นี้ต้องลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผมนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมว่า ตามนั้นนะครับตามที่ผมพูดไปทางต้นคลิปนะครับผม พูด ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมก็เริ่มจะขัดกล้องนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ